Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วครับ กับเกม Blade of Soul นะครับ ที่ผมเคย อัดคลิปไว้ให้ดูนะครับ เป็นเกม MMORPG นะครับ แนว Open World ด้วยนะครับ ช่วย สู้กับเพื่อนด้วย แล้วก็มีระบบ auto คล้ายๆ Seven Knights เลยนะครับ ซึ่งสามารถปรับจอเล็ก แล้วก็สามารถเล่น ระบบเขาเรียกว่านะ เปิดโหมดโลกอะครับ คือเปิดโหมดโลกนะครับ จะคล้ายๆกับ อะไรนะ คล้ายๆไอ้ Summon War ครับ ภาคล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเกลือจัดนะครับเกมนี้นะครับ ก็เป็นการอิงถึง เรื่องของเบสเขาเรียกว่าจักรวาล Blade Soul นะครับ เมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับ แต่ที่ผมฟังมาเนี่ยเป็น600 ปีหรือ1,000 ปีที่แล้วนะครับ เป็นต้นกำเนิดของ Blade of Soul นะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับ เอเชียแต่ไม่มีภาษาไทยนะ
This contains a technique.
ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครได้ประมาณ3ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาให้มาเริ่มแรกนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมชอบนี้นะครับ หมอคงนะครับ ก็รับไปนะครับ ทำไมมันไม่ตามจุดให้เรา โอ้ ไม่ไปตามจุดให้เรานะ ในเมื่อเรากดแล้วเนี่ย กด quest ไม่ไปครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในแอปฟ้า FQ นะครับ แล้วก็ อะไรนะ Play Store ได้นะครับ Play Store ถ้าใครลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ มันก็จะเด้งดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับ แต่ก็ต้องมาดาวน์โหลด patch ใน ตอนสู้อีกนะครับ ตัวละครก็จะคล้ายๆกับ Blade of Soul ของ MMORPG เลยนะครับ ที่เก็บเวลนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างครับ แตกต่างก็ แค่มีกาชาเปิดตัวละครนะครับ อันนี้ก็ยังมีกลิ่นอายของ ภาคเก่าอยู่นะครับ เป็นการเก็บเวลตัวละครนี้ครับตีกับมอน นะครับ เข้าใจแล้วจ้าผมเคยเล่นมาแล้วอ๋อ อะไร โอ้เป็นแล้วมาก แต่ภาคเกาหลีนะครับไม่แจกตัวละคร SR นะอันนี้แจกตัวละคร SR แล้วไม่เป็นเพียงแค่ match world มันเป็นมี turn-based ด้วยนะครับสามารถ auto ได้ด้วยนะครับเป็นดูมันหน่วงๆเลยว่า ถามทำไมหน่วงๆ อ่านคนเยอะด้วยนะครับมี2เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟแรกเต็มนะครับ busy นะครับ เซิร์ฟ2ก็ hard นะครับก็คือหนักเอาการนะครับคนเล่นเยอะ ภาพนี่สวยครับ ปรับได้นะครับแต่นี้ผมยังไม่ปรับเพราะว่า กลัวเปลืองแบตด้วยนะครับ ถ้าตัว SR จะเป็นสีม่วงนะครับถ้าเป็นตัว SR ธรรมดาจะเป็นสีฟ้านะครับเหมือนตัวนางเอกครับ ตัวนางเอกผู้เอก เอายังตีต่อย บังคับไม่ง่ายเหมือน เซิร์ฟเก่าเลยครับ ตัวละครใหม่มาแล้ว แล้วเกมนี้นะครับก็จะมีกลิ่นอายของอะไรนะ โอดีนด้วยนะครับก็คือบอสนี่ถ้าไม่เติมหนังจริงก็ไม่ผ่านนะครับถ้าไปถึงระยะหนึ่งของเกมแล้วนะครับ เอ้า ทำไมกดไม่นั้นให้วะ หัวจะปวด ไปทอกับใครอ่ะ ผมว่าผมลองเปลี่ยน กราฟิกใหม่ไหม มันดูหน่วงๆเลยมั้ย หรือว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่ นี่ล่ะ setting นะครับ เปลี่ยนเป็น <laughs> ภาษาไทยไม่มีนะครับมีภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนภาษาโปรตุเกสภาษาจีนภาษาเกาหลี What the hell เป็นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ กดทีเดียวไม่ได้ โอ้ไม่ได้ ไอ้ยา
โยหนึ่งขวด โยหนึ่งขวดครับ โอ้ยปวดหนักเลย
ก็ทำตามเรื่องไปครับต่อไปก็จะเปิดกาชานะครับลุ้น SS Star จะได้หรือเปล่า
หน้าเก้าใช่ไหม
ครับผม
แขกเยอะฝนตกเยอะ เบียร์ดู
ครับผม
เข้ายัง
เข้าแล้วครับ ก็ stream ไปด้วยขายของไปด้วยนะครับ คนจนชีวิตต้องสู้นะครับ ไปต่อครับ เอ้าทำไมเป็นเงี้ย เป็นหน่วงๆแล้วครับ
ไม่เอาแล้วเอาแล้วเบียร์
ได้ตัวฮิวตัวใหม่นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีธาตุนะครับ มี อะไรนะ Attacker นะครับ แทงนะครับ ฮิว แล้วก็ เขาเรียกว่านักเวทหรือเปล่า หรือพวก CC นะครับ ตึงจัด ใครที่เล่นตีบอส multiplayer กับเพื่อนนะครับ อย่าลืมเรียกเพื่อนโหดมาช่วยนะครับ ยากจริงครับ ถ้าคนไม่เติมหนักครับ ทำไมไม่กด auto ให้เรานะ ก็ auto ให้อยู่นะ auto ให้ แต่ไม่ใช้ skill ให้อ่ะ อ้าวทอกแล้วทอกแล้วนี่ล่ะ เอาไปไหน หน่วงจริงครับ ผมไม่น่าเข้าเซิร์ฟคนเยอะเลย ผ่านนะครับ ตีบอส โอ้บอสมาแล้ว อะไรครับ
ช่างกับพี่โอราคาต่างกันบ่
เอาลีโอช่างเบิร์ดครับ
ตรงไหนพี่โอ
ช่าง 58ลีโอ59ตัง
เอาสองขวดพี่โอสองขวด
ครับผม1 2 3เอาตายเลย โอ้โห
ก็เลยจ้ะ
1 2 3ครับ ครับ ติดตัวอะไรเนี่ย เมื่อกี้ตายได้ไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่ผ่านไม่เปิดกาชาไม่ได้นะ แต่ก็น่าจะผ่านนะเบสิกเราต้องผ่าน ถ้าไม่เบสิกคือไม่ผ่าน เนี่ยครับต้องหลบนี้ตลอดนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ โอ้โห ขนาดด่านแรกเลย ตึงจ้า ตึงครับ ตึงจริง ไม้เขาเสียบอีก ให้รู้ไป ถ้าผมเปิดมาได้ SSR ก็จะเล่นต่อนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะรี ID ใหม่นะ เพราะว่า ถ้ามี SSR อยู่ยากครับ อะไร มาแล้วจ้า ตอนที่หนึ่ง บททดสอบ มาแล้วจ้าแพท อุ้ย ตกใจหมดว่าได้แสนเพชร เอ้า ค้างครับ เดี๋ยวก่อนนะ จดหมายอยู่ไหน มาแล้วครับจดหมาย แจกของดีนะ แล้วก็ shop มีอะไร shop ก็มีของแจก แค่นี้นะ อีเวนต์ล็อบบี้ คืออะไร เอ้า กาชานะ นี่ครับ เอ้า 1,000อ่ะ 1,000นะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เอ้า เริ่มงงแล้วนะครับ อ๋อ ใส่เสื้อผ้า เท่นะ สับเปลี่ยนไงผมก็ไม่ได้นานนะ เอ้า สรุป คืออะไรอ่ะ พันนัน แต่ผมไม่มีพันนันนะดิ ไม่ใช่พันนันพันเพชร เฮ้ย มาแบบนี้เหรอ <laughs> เกินไปไหม แล้วฉันจะหาจากไหนล่ะเนี่ย นั่น มีอันเดียวด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับให้เราหาเพชรนะครับ เปิด ที่จริงมันต้องได้อะไรนะคูไอ้อะไรนะ เขาเรียกกันนะ คูปองไม่ใช่หรอ คูปองเปิดไม่ใช่หรอ เริ่มต้นมาหาเพชรเลยนะ เกินไปไหมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาวิธีมาเปิดดูแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official นะครับ สำหรับวันนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เว้ยเท่